สวัสดีครับทุกคน ผมเริ่มรุงรังแล้วนะครับ ผมจะ ตัดผมนะครับ ตอนนี้ผมชี้เป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะมาตัดผมเองครับ มาดูกันว่าจะรอดไหม อุปกรณ์มีอะไรบ้าง ผมไม่ใช่ขี้ๆนะครับ คนอย่างนำชัยไม่ใช่ธรรมดาอยู่แล้ว ใน TikTok ต้องเห็นแต่หัวนะครับ เห็นตัวไม่ได้เดี๋ยวมันจะบล็อกนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ สเปรย์แอลกอฮอล์ครับ แป้งครับ แป้งไม่น่าจะต้องใช้ครับหวีหางก็ไม่น่าจะต้องใช้ แล้วผมก็มีนี่ครับ ฮิตฮอตใน YouTube นะครับ ถูกและดีนะครับ ถ่ายเองทำคลิปเองตัดต่อเอง จะดูวุ่นวายนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่อุปกรณ์ครบนะครับ นี่ครับ ครบนะครับ ผมมีกระจกอยู่ข้างล่างนะครับ ผมอาจจะตามองลงไปข้างล่างก่อนอื่นก็ต้อง ทาแป้งครับ ตัดผมค่ะ ถ่ายคลิปผมก็ไลฟ์ TikTok ไปด้วยนะครับ ทาเป็นช้างเล่นดินเลย โอเคตั้งแต่ผมกลับมาจากนนทบุรีผมก็ยังไม่ได้เล็มผมเลย ทีแรกบอกว่าจะไว้นะครับ ตอนนี้จะเล็มแล้ว ไม่รู้ว่ายังไง กระจกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ดูผมทำสมาธินิดนึงนะครับ ผมจะไม่พูดแล้วเดี๋ยวผมไปพากเอานะ ลองมาส่องกระจกแล้วตัดคุณจะรู้ว่ามันยาก ผมต้องเงยกระจกขึ้นนิดนึง จะทำเสียงจึกๆทำไม นิ้วตัวเองเหมือนฉี่อย่างเงี้ยเหรอ ปวดแขน โอ้ผมปวดคอมากนะครับ กล้องหนึ่งกล้องสองแล้วก็กระจกนะครับ ตอนนี้คอผมจะหักแล้ว เทคนิคการตัดผมของผมคือดูไปเรื่อยๆครับ ถ้าผมไม่หมดก็จะสวย หรือว่าถ้าผมหมดก็จบ ตอนนี้แยกประสาท แก้วก็น่าจะรู้ว่าป้าไม่ได้สามารถที่จะเก่งกาจในการแยกประสาทขนาดนั้นนะ ลำพังแค่ป้าพูดไปด้วยตัดไปด้วยนี่ป้าก็ <laughs> โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ TikTok ไม่ต้องบล็อกนะ เข้าใจไหม อันนี้ตัดผม มันใส่เสื้อไม่ได้ เข้าใจไหม บอก TikTok นะครับ ไม่ได้บอก YouTube นะ YouTube น่ารัก ตรงไหนที่มันโผล่มาในความรู้สึกผม ผมจะไม่ชอบให้หัวมันโผล่เป็นเขาแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเล็มๆไปนิดนึงครับ ตอนนี้ผมก็จะตัดผมมันเข้าทรงนิดนึงนะครับ ตัดผมหมาได้ก็ต้องตัดผมคนได้สิ โอ้ยคอจะหัก นี่แน่นี่แน่ โอ้ยทำไมตัดไม่โดนวะ ตัดไม่โดน สวัสดีครับทุกคน มีลิงมาครับ ทำไมอะลูก <laughs> ขึ้นต้นไม้ไปแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ตรงกลางแล้วเหลือข้างๆแล้วครับตอนนี้ นะครับ นะครับหลายทีเพื่ออะไร เวลาผมทำคลิปนะครับผมจะชอบนะครับนะครับบ่อยมากจนผมต้องตัดออกนะครับที่เห็นเป็นตุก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 ก็คือผมตัดคำว่านะครับออกนะครับผมจะตัดตรงๆไปก่อนนะครับช่างมันปวดจักแร้ ตรงไหนที่มันเป็นเหลี่ยมเราจะตัดออกนะครับสมมติว่าตรงนี้มันตรงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมครับตรงมาอย่างนี้ปุ๊บ นะครับแล้วตรงนี้มันจะเกิดเหลี่ยมนะครับ ก็เราก็ให้ซอยเหลี่ยมตรงนั้นยกผมก็ให้มันตั้งนะครับแล้วก็ซอยตรงเหลี่ยม ไปนะครับ ถ้าเราต้องการความกลมนะครับตรงไหนที่เป็นเหลี่ยมเราก็เล็มออกนะครับพอเราปล่อยลงมามันก็จะ เห็นไหมครับมันก็จะไม่มีเหลี่ยมแล้ว หัวไปเล็บเสียบ ตัดยังไงล่ะทีนี้ หงายมือตัดได้ไหม เริ่มสั้นแล้วไม่ใช่เริ่มดีนะ ได้ยัง ไม่หมดหัวนะครับเล็มต่อ การตัดซิกแซกแบบนี้มันก็ทำให้ผมมันไม่เป็นรอย ตัดทื่อๆนะครับ เขาว่ากันอย่างนั้น เฉียงนิดแต่ไม่ต้องเฉียงมากจนนอนนะครับ เป็นไงครับ เริ่มจะหมดหัวแล้วเล็มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมด คนตัดผมเองเขาว่าพี่บ้าเลยครับไปเก่า โบราณเพิ่นว่า พี่บ้าตัดผมเอง เป็นไงบ้างครับ ได้ยังข้างตัดเองไม่ได้ผมก็ไว้เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับตรงไหนที่เป็นเหลี่ยมเราก็จะ ใช้กรรไกรตัดซิกแซกเข้าไป ถี่ๆแทนการตัดตรงนะครับเพราะว่าตอนนี้เราได้ระดับความยาวแล้ว นะครับผม นี่ไงล่ะ ใกล้หมดแล้ว ใกล้จะได้หยุดแล้ว ตรงไหนที่มันมีความรู้สึกว่ามันไม่ไล่กันแล้วก็ใช้ ตัดแบบนี้นะครับ เขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ คือหิวเข่าแท้วะ หิวเข่าก็พ้องกัน เฮ้ยตันใจหัวลานวะ แบตเตอรี่ดีกว่า จะได้หมดเร็ว ไม่ใช่คุกกี้นะครับผมนี่ ชุนเหมยหรือชันเหมยก็ไม่รู้ ดีไหมฮะ มันจะเร็วไปไหม ไม่เอาดีกว่าเร็วเกิน แบตเตอรี่พักก่อน เราจะเช็คความเรียบร้อยก่อนนะครับดีขึ้นไปอย่างนี้ ว่ามีอะไรเกินออกมาหรือเปล่าตอนนี้เริ่มไม่เห็นแล้วนะครับเริ่มมืดแล้ว ตัวนี้มันเป็นป่องๆแล้วก็ตัดให้มันสั้นลงไปนิดนึง เสียงใครมา ดูอย่างนี้เลยได้ไหมไม่ได้ บ่มีดอกเศรษฐกิจแบบนี้เขาเหลือไปกินผัดกะเพราคือเฮานี่ล่ะจอยเอ้ย บ่ว่าไผดอก ปากก็เป็นแผลนะครับ กินเผ็ดเกิน สวัสดีครับ
เอาเฮ็ดโลดเอาเฮ็ดเอาโอ้ยเดี๋ยวบางมื้อเช้าบ่เห็นเห็น
<laughs> ป้าย่างมาผมย่างเข้าห้องป้าย่าง ออก เข้าไปผมย่างออกมา ดวงบ่สมพงษ์กันมื้อเช้า <laughs>
ไปละสั่งแกลูก
จังว่าว่าครับ
เขามาแล้วบ่ลูก ติดต่อได้แล้วยังไปละสั่งแก เอาให้ลูกว่าแม่มันสิเข้าไปได้ขายของ
ไม่ใช่ผมนะ
ไปสั่งลูกไปสั่งแก๊บบ่ลูก ครับ มาลูกมาลูกคนสิไปละนี่ ครับค่าเอิ้น
เดี๋ยวเขียนเช็คให้ครับผม
บ่เอาเช็ค
<laughs> ผมสิเป็นประสาทละป้าผมบ่เป็นดอกโควิด
ใช่มันคิดเลยคนเรามันคิดไง บ่มีเงินบ่มีถึงล้านบอกว่าบอกซื่อซื่อ
โอ้ ป้างั้นเอาบัญชีมาแลกกับผมไหม
มีเงินอยู่10 บาทกี่คุยแล้วเฮาก็ได้เขาว่ารับผิดชอบแค่ล้านเดียว ง่วยมันต้องกระจายความเสี่ยงได้แบบนี้
<laughs>
แต่ว่าบางมื้อเช้าบอกกับตาอยู่เธอไปใส่บ้านกับของว่า
บ่
เนี่ยมื้อเช้าปกติมาคุยกับอีสวัสดิ์ว่าซั่น
บ่แม่นเป็นโควิดตายแล้วติบ่ป้า
บ่แล้วมีจิรีหรือเพิ่นฮ้อนบ่เพิ่นเลยอยู่ในว่าซั่น
สักลายกี่บาทครับโอ้นับไม่ถ้วนเลยครับผม <laughs> ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับตัดไปเรื่อยๆครับ ตัดจนกว่าจะมีความรู้สึกว่าชอบนะครับ ตรรกะผมไม่มีอะไร มีขาหนึ่งเอาไว้ขาหนึ่งพอแล้วล่ะอย่าฟังหยัง ยุคสมัยนี้ต้อง ปิดตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่งครับตัดออกเลย เวลาตัดผมให้หมู่เดี๋ยวก็ลืมว่าหมู่มีหู มีแต่สิตัดอย่างเดียวบ่เบิ่งว่า สิจงหูเขาไว้ คุณลูกค้าเอาหูไว้ไหมครับ เป็นไง ผมทรงนี้มันก็ไม่ได้ตัดยากอะไรนะครับแต่มันก็แค่ไม่ตัดง่ายแค่นั้นเอง ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับปั๊มน้ำตาอะไรก็ไม่รู้ดังทั้งวัน สันนิบาตไปกินจักรแล้ผมนะครับเก่งเกินได้ก็ไม่เป็นไรครับวันหลังก็ตัดใหม่นะครับจะได้มีหลายๆคลิปนะครับ เพราะว่าถ้าเราถ่ายเสร็จคลิปเดียวมันก็จะได้คลิปเดียวใช่ไหมครับถ้าเราถ่ายตัดไม่เสร็จเราก็จะได้หลายๆคลิปครับ แหว่งก็ตัดสั้นลงไปอีกครับ ทรงกระปะนี่ตัดทรงดารานะครับ คุณช้าง ต้องค่อยๆตัดครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะสั้น ต่อหรอกช้า ใน YouTube อาจจะไม่ค่อยหลอกเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันใส่ฟิลเตอร์ได้น้อยเพราะว่าเดี๋ยวโลกเบี้ยว บางคนจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่หล่อเหมือนใน TikTok เลยเพราะว่าฟิลเตอร์มันใส่ได้นิดเดียวครับผม น่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูอีกทีครับถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ตัดอีกได้นะครับผมเราตัดกี่ครั้งก็ได้เราจะตัด จนถึงพรุ่งนี้เช้าก็ไม่มีใครว่าอะไรนะครับ ตัดไปเลย เราจะมั่นใจนะ ได้ไหม ได้อยู่ โอ้ตายแล้ว อันนี้หัวล้านนะครับ เดี๋ยวเข้าใจผิดตอนนี้เริ่มมองไม่เห็นแล้ว ตัดผมแป๊บเดียวนะครับแต่ว่าเล็มอยู่เป็นเดือน หูนี่ก็เกะกะจัง เวลาเรามองกระจกนะครับเราตั้งใจจะทำอีกอย่างหนึ่งแต่มันจะเป็นอะไรที่ตรงข้ามนะครับ วงเล็บเสมอ ห่วย สิลงตัดหูเจ้าของอีหลีเลยนี่ เหนื่อย ว่าจะเอาไว้เฉพาะข้างที่ใส่ต่างหูเนี่ยค่ะข้างนี้ไม่ได้ใส่ก็ว่าจะเอาออก ระยะ5 เมตรฉันว่าฉันเล็งบ่ผ่านถ้าบ่อยากเช้าตาขาดอย่าตัดผมกับฉัน สดนำชัยนะเธอก็รู้อยู่ระวังผมแหว่งนะหนู <laughs> ซื้อวิกไว้เด้อ ตัดแหว่งไม่เป็นไรนะครับผมซื้อวิกไว้แล้ว <laughs> แหว่งได้ ซื้อวิกแล้ว ตอนนี้ยังโดอยู่ไหมโดนิดหน่อยไม่เป็นไร ได้แล้วนะครับทุกคนนี่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไร ได้แหละ นะ ไก่สับอีกนิดหน่อยห่วย เดาเอา มืดก็มืด พิมพ์อย่างน้อยอีกว่าเว้ย ก็ได้แบบนี้นะครับ ก็ได้อยู่เลยนะครับได้อยู่ที่แปลว่าได้นั่นแหละครับ โอเค นี่ครับทุกคน เหนื่อย ปวดจักแร้มากเลยก็ลองเอาไปตัดกันดูนะครับเทคนิคที่ผมไม่ได้พูดอะไรเลยนั่นนะครับเดาเอา นะครับตรงไหนที่เป็นเหลี่ยมแล้วก็ตัดเวลาตัดอย่า จะตัดไปอย่างนี้เฉยๆนะครับให้ใช้หวีทีๆนะครับ ยกขึ้นมาแล้วค่อยตัดนะครับถ้ามันเป็นมุมก็ตัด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 ให้มันเป็นกลมนะครับถ้าอยากตัดผมสั้นแบบนี้นะครับ อย่าตัดไปตรงๆแบบนี้นะครับมันจะเป็นรอยตัดนะครับเทคนิคนะครับหลายๆคนที่ตัดผมเองว่าทำไมมันด่ามันแหว่งก็คือตัดลงไปเลยไม่ใช่นะครับต้องเอาหวียกขึ้นก่อนค่อยตัดนะครับแล้วพอปล่อยปุ๊บองศามันเปลี่ยนมันก็จะกลืนไปนะครับ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับกดติดตามช่อง YouTube สดนำชัย ชาแนล แล้วก็สด ชาแนล ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนคันมากบ๊ายบายสวัสดีครับ